จะเล่นเนี่ยวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วย
ไม่เป็นไรหรอกยังไง Elsu กูก็เล่นยังไงเริ่มเกมก็จะไปกลางก่อน เพื่อไปยิง ยิงคนนะไม่ยิงยิงคีปกูไม่ได้เฮียนะ
อ๋อ
โอ้ยกูยืนกลางอะไรวะ
โอ้ไปบนคู่เลยเนาะ
กูมิดเองอะกูมิดเอง
อ้าว แล้วใคร carry
ออกซี่ไปแล้วกัน ออกซี่
Are you Casey?
เปิดตำแหน่งให้หน่อยดิ เอาตาเจ็บ เอาเดี๋ยวกูไปเองอะเดี๋ยวกูไปเอง นี่ดูกลางให้กูด้วย
อะไรวะ กูมีแลกเลือดกูมีแลกเลือด คิดว่าเก่งมากปะล่ะ คิดว่าเก่งมากก็เข้ามาดิโอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย
นี่อะเต็มเต็มหัวเลยอะ
จุกนะ จุกนะอันนั้นจุกนะ
ตกอะกูบอกเลย
สตันผมทำไม อุ้ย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 กูตีซาก่อนไม่ทันไม่ทันว่ะ
มึงตายแล้วเนี่ย ตาตาเน้นๆไป
เครียดเลย มามาสามตัวนี้เครียดเลย
เออโดนแต่กีฟไม่โดนผล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเชี่ย
ตึ๊บ ตึ๊บ
นอกฟิกละ
เดี๋ยวติ๊กเลยวะ
โดนโดนไปเปิดแมปให้กูหน่อยดูยิงให้
ได้ครับผม กูเชื่อในพวกนี้ไม่แน่นอน อ้าวไม่มีว่ะ
ไม่ไปนู่น ตัดขับมาก่อนดีกว่า โดนโดนคีบกูโดน
ลืมลืม
<laughs> คีบกู
เก็บแล้วแตกเบิร์น เรียบร้อย
ตายถ้ามึงอะ
โอ้โห
สวยกูได้แอซิส
ไม่ได้หาอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้ทำ damage บัตเตอร์ไฟ
มังกรมังกรช่วยช่วยช่วยตีมังกรโดนช่วยปาตีมังกรก่อน
นั่นไง
มึงทำอะไรเนี่ย <laughs> มึงเดินไปให้มันเตะเล่นทำไมเนี่ย
อะไรวะฮะ stun แต่กูเนี่ยกูโลเว้ยเป็น stun carry สี่เวน
เอาไอ้เหี้ยตันกูทำไมอ่ะ โดนแวนเจ็บนะแวนเจ็บ
ได้ได้ ไปเลยบิน ปัก
เต็มหัว
เต็มหัวเลยเหรอ
เออ ยิงแม่นอยู่แล้วธรรมดาที่ไหน
ตาย
สวย ทุบไถสวย
เอ้ยกูจะบันที่คิดไว้ด้วย กูจะแตก
กูยอมเสียตีเพื่อเอาคิวอ่ะอ่ะกูยอมเสียตีเพื่อเอาคิวอ่ะ
บัตมาบัตมาบัตมา
เจ็บ
ไม่มีเวนอม อุ้ยอุ้ยบัสน่าเล่นด้วย เล่นด้วยกันป่ะบัส บัส อะไรบัส
เฮ้ยซาต้าหลังเฮ้ยซาต้าหลัง
อย่าไปกลัว
นัดเดียวได้อะโทษทีแล้วกัน
อย่าไปกลัว โอ้โหกดเลยโปรไม่ได้พันไม่ทันไอ้เหี้ย
ไงเราอย่าไปกลัว โอ้โหกูยิงอย่างแม่นมึงไม่ตายหาเลยนะ ไม่ตายด้วย
เผลอๆจะตายเองด้วยน่ะ
เออตายเอง เอลสูอุตส่าห์ตึงๆเลยนะเนี่ย
เรียบร้อย จริง
ลาก่อนล็อกดิ
มัวตึงงี้วะ เดินไปมึงเล่นดิดูก็ไม่ได้ แอคท่าไปซะเยอะ
อ่า เอลสูไม่มีท่าเต้นอะ
งั้นให้เต้นยังไงอะ
ตีลังกามันมีท่าเต้นตีลังกาอยู่ นนนนนมึงเห็นกูไหมเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ย
อ๋อละละละ
แก๊กแม่งเดินไล่กูแล้วนะมึงไปไหนเนี่ย
ผมก็ไปดูเออเขาอันดับหนึ่งมาเขาเขาเล่น offlane ไงเขาบอกว่าอย่าอยู่กับเลน อย่าอยู่ติดแต่กับเลน
มึงโลม มึงโลมไหมเข้าใจไหมล็อกซี่มันไม่ได้ไปแก๊งมึงไม่ต้องไปก็ได้
ไปกัน ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน อะไรอ่ะ อะไรเราทำอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิได้ได้ได้เชื่อกูได้กูยิงอยู่ เอาแม่งดิ
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
เอาแม่ง เอาแม่งดิ อะไรเนี่ย
ล้างสวย
double kill
ไม่ต้องกดล้างก็ได้นะเมื่อกี้มันถ่ายไม่โดน
เออ
มีอันตีนะ ล้วงล้วงถ้า ถ้ากูไปทันอ่ะกู
ไม่โดนไม่โดน
มือน้อมใส่ได้แต่กู บัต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 อยู่ บัตบัตอยู่ฟ้าหนึ่ง
เอ
ฟ้าหนึ่ง
อ โอเคเดี๋ยวพุ่มละ
ขอเลือดอ่ะ
เออเอาเลยเลย
เดี๋ยวกูช่วยกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวต้นโซนแถวหลังมังกรนั่นแหละ เพราะมึงคงไม่โง่โดนดึงหรอก
มึงดูแก๊กมึงดูแก๊กมึงดูแก๊ก มัน <laughs> มันโง่ไว้กูยิงจนจะตายห่าอยู่แล้วน่ะ ดวง แค่นี้ปะ
สงสารซาต้าเลย แก๊กมันตายไวไปอ่ะสกิลสองไม่ได้เลย
ไม่ไหวว่ะ เชียละเชียละ เชียละเชียละเชียละกูไปแล้ว <laughs> หาหลอด
ครับ เดี๋ยวในกี้ได้เสียวอ่ะ
เออเสียวอยู่นะเสียวอยู่นะ ไอ้กูกูกันได้
อย่าฝืนเลย
ปล่อยไปปล่อยปล่อยไปกูยิงดีเลือดละ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช็คดิ
นู่นแล้ว
เคเคเค
ตัวนี้
ลอยหน่อยลอยหน่อยเดี๋ยวดันล่างให้ลอยหน่อย
ละ ป้อง
กูหมายถึงล่อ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 มันไม่ให้มาหากูไม่ใช่ล่อมาตาย
เออก็ล่อล่อก็ก็ล่อมันตายไปเลย
ว่าล่อแวกเลย
And gentle on the trigger.
เออไม่ต้องถึงมือกูก็ได้ มึงจะไปไหน
บัตเตอร์ไฟมาไหวใช่ไหม ถ้าถ้าเองยิง support อยู่ไหวแน่เพราะถ้ามีแลกเรือกับมันได้
เฮ้ยกูมีแข่งกูมีแข่ง
โอเค
แต่บ้านมันกันเอาต้อยแท็กกันดิ ขอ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 ลูกดาว
ไม่ เออกูช่วยตีสิกูไม่เอาหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยตีก็ได้กูเสียว ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลามีคนช่วยตีเนี่ย
สงสัยประสบการณ์มันเยอะ โอ้ไม่โดน
ต่อตามมา
โดนไปถอยดิ
โป้ง ตัวอะไรวะนั่น ออก
สามตัวสามตัว
แก๊กเน้นๆเลย
Bye, have a great time.
ตอนเพื่อนกูช่วยไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพาคุ้มครอง
เอาจริงๆถ้าเดินตรงๆแบบนั้นมันก็สมควรโดนดึงอยู่แล้ว
เออ
อุ้ยตาต้า
ฆ่าได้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 
พี่พี่
มึงจะไปไหน
ไหวเหรอ
มึงจะไปไหน
เพื่อนถอยถอยมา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 
เชียละ ไม่เอาเชื่อนี่ดิ สวยตะกิ้ว
หล่อเขาเรียกว่าหล่อ
กูยังยิงได้อยู่กูยังยิงได้อยู่
ทำอะไรเพื่อนกูวะซุปเห็นแล้วขัดตา
เปล่ามึงเห็นได้หิวเลือดมันน้อย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ก็พูดถูก ก็พูดถูก ก็ก็เรื่องมันเหลือห้าห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ล็อกซี่มันไม่มันไม่มี damage สักทีอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเพราะเวนอมมัน cooldown แบบมันไอเวนอมมัน
กูยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย
cooldown เสร็จแล้วด้วยก็ คันไม้คันมืออยากใช้
คันไม้คันมืออยากกดใช้อะ
จริง
เอ้ากูเป็นคนยิงดาวไปซุปรับกรรมว่ะ เนี่ยวิธีนี้ใช้รีกันได้นะสำหรับ carry ตีอยู่ข้างหลัง dark นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปมึงเกินซุป
เฮ้ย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 อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ผม
<laughs> สวยเพื่อน thank you รับฮุกเลยกูซุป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 
ซุปไข่อะไร อ้าว
เอาเอาสวยดิ
อ้าว
เฮ้ยกูตาย
ตาย อ้าวเรียบร้อย เดสมาเลส
กำลังไปกำลังไป
แต่ตอนนี้ อ้าวน่ากลัวจังเลย
อืมมึงกลัวไหมเนี่ยห้าตัวเนี่ย
ไม่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ อ่ะโดนบัตอยู่สวยสวยตั้มสวย ชิบหายละ เอ้ยยิงเฉียด ไม่ ไม่ส่งไม่สู่แล้วลำคาญ
โทษทีโทษทีในคลิปสกิลช็อตไม่โดนก็เลยโดนเอบัสสวนได้ ออกทอยเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวซาต้าหน่อย
ไม่ ตายซะ ขอโทษซาต้าที่ไม่ได้แชร์ด้วยนะแต่ว่าก็อย่าให้กูแชร์เลย
คู่
นัดเดียวสามพันอ่ะ <laughs> สวย แก๊กมันมาเปรี้ยวอยู่ล่างคนเดียวเลย
อืม
ห้าวจังวะห้าวจังวะเพื่อนห้าวจังวะวัยรุ่นวัยรุ่นห้าวจังครับ <laughs> วัยรุ่นห้าวจังครับเดี๋ยวกูยิงไปห้านัดเองนะเนี่ย
พี่บัสเก่งจังเลยครับพี่พี่บัสเก่งกับตัวบางๆจังเลยครับพี่พี่บัสไม่มาสู้ผมตรงๆเหรอพี่
กำลังไปกำลังไป on my way มึงตีมันเข้ามาเนี่ย
ไม่ได้จะตีเข้าจะเอาเลือด เวลามาสายไม่ทันออกเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยอ่ะมึงดูกูตีแก๊กอ่ะ นัดละพันนัดละพันเนี่ยอ่ะ โดนบานาติละเพื่อน
มา
สวยลากู
อ่าไม่รู้อ่าเรียบร้อย
ไม่เป็นไร ตัว เอ เค ไม่เป็นไร มากหรอกมั้งบัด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 
เตอร์ไฟ
ปักบอดแป๊บ เดี๋ยวพี่ไปดูนะ
ไม่รู้ว่าแต่กูว่าไหว
เออกูว่าไหวมึงจะยืนติดๆกับกูก็แล้วกัน
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวก็บ้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูกูยิงบอกไม่ไหวโอ้โห
<laughs> กันอย่างกี้เลื่อนมันวูบเกินอ่ะโดนโดนเยอะเกิน <laughs> โดนเยอะเกินแล้วต้องหวั่นไว้ก่อน
เป็นกูกูก็ดุ้งเป็นกูกูก็ดุ้งไปแก
เลือดแปดสิบเหลือสี่สิบเลยเมื่อกี้กูนอนกลิ้งอยู่
ดีนะเมื่อกี้ไม่มีใครสนกูสักคนเลย
เยอะเกินระวังด้วย
ไหมมึงเห็นมันไหม
ไอตัวนี้ไอตัวนี้เริ่มจะไม่ค่อยไหวอะ
ปักมึงปลดไปกูปักใหม่
<laughs>
ไม่จะไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยล็อกตี้สวยสวยทำดีสวย กูดีเดนเกตมาแล้วอ้าวไปแล้วไปแล้ว
อ้าว มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ขอแล้วกัน
อุ้ย แก๊กมันดูดอีกแล้วเหรอ
มึงดูดใครมึงดูดใคร
ไม่รู้ไม่ดูแล้วไม่อะไรดู
เหมือนตุ้มมันจะพยายามอ้อมหลังนะ
ก็จะพยายามอ้อมหลังล้างล้างยี่สิบวิ
หลักไปยิงกันตุ้มตับตุ้มตับ
เฮ้ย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 เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
อะไรวะ
มันเข้าไปทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยฮาวายเขาสวย หมื่นกิโลจากประเทศไทย
เอ้าโอ้ไม่โดน
อ่าอย่างเยอะ
โดนถอยโดนโดนเยอะโดน
คิดว่าเข้าวะล่ะ
ไม่ได้เด็ก
คิดว่าเข้าปะล่ะ
โอเคบอสตาย
สวย หาว่าความหิวอ่ะ อีกแล้วนะตัวเนี้ย
มันไม่มีฟิกมันไม่มีฟิก
โป้ง
เออ
มึงอะไรนักหนาวะซาต้า
สปินกูว่าสปินนะ เลือดหยดสุดท้ายเกือบจะเสียกอเกิดมึงมาตีทีเดียวจนตายอะนะ
กูไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เพราะกูก็หลายรอบแล้ว
เหี้ยเลย เอาเอาเอา
เอาชัวร์เว้ยเอาชัวร์
เอาพญานาคเลยป่ะ
เออเอาแย่ดีกว่า
แย่ พญานาคหน่อยก็ได้มันมันดูมีความขลัง
ล็อกซี่กูลากมันมาทำไมเนี่ยมึงมึงไม่ดูเลยว่าไม่มีใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้มี skill ใช้หรือเปล่า
ดูดูหน่อยก็ดีนะจะได้ไม่เสียตีฟรีเนี่ยมึงเสียฟรีด้วยป่ะเนี่ย เสียไม่เอาไม่เสียไม่เสียโอเค
ไม่เสียไม่เสีย
เปิดแบบให้หน่อยเปิดแบบให้หน่อย
เลขมันบั๊กไง เปิดแบบกูอีกแล้วอันนี้
เอ้ย เอาเนี่ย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 เดี๋ยวกูตีป้อมให้ ยิง ยิงยิงฟรีเอลสูยิงฟรีเอลสูยิงฟรีไปดิ ทุบมาดิมึงก็มาดิทุบมึงก็มาดิมึงก็มาดิเดี๋ยวมึงก็มาดิ อะไรบัสอะไรบัสอะไรอะไรมึง
คิดว่าเป็นตัวโกงแล้วคิดว่าเท่มากเหรอ
เลือดกูไม่ลดเลยอุ้ยครึ่งหลอดอุ้ย
คิดว่าเก่งมากเหรอฮะไอไอตัวโกงอ่ะคิดว่าเก่งมากเหรอ
กูยังเส้นกับ damage ตัวเองอยู่เลยนัดนัดเดียวครึ่งหลอดเออ
ขอขอขอตัวนี้นะ
เปิดแบบให้หน่อย
กูอีกแล้ว <laughs> แล้วกูยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็เปิดแบบให้เปิดแบบอะไร
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยอีตัวอื่นสิ เฮ้ยเอาว่ะซุปไถ่สวยเกิน
ตาต้า
ซุปไถ่สวยเกินไม่เป็นไรกูยิงแม่ง
คือฝั่งเขาหรือฝั่งเรา
ฝั่งเขาดิ ไอเด็ก
ธรรมดา โดนด่าแล้ว
กูยิงอยู่ตั้งนาน กูเสียกระสุนไปหลายด้านแล้วจะหมดลองเพลิงกูอยู่แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรอันติกูกูดาวสิบวิ
โป้ง
เนี่ยกูดาวสิบจุดแปดวิ
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกแต่กูยิงจนจะหมดลังเพลิงอยู่แล้วกระสุนกูมึงก็ให้กูหน่อยก็ได้
เออเดี๋ยวเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเดี๋ยวไปเล่น
ล็อกซี่ตายล็อกซี่ตายเฮ้ยล็อกซี่ตายเฮ้ยตายเชียกูไปแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรเพื่อนสกอร์เราสูงมากเพื่อน ถ้าถ้าแพ้ก็ไม่ได้แพ้เพราะเราแล้วเพื่อน
เออขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับโอ้โอ้
สปินไปแล้ว
damage กูมึงดู
สปินไปแล้ว
damage กู
เออกูกูตะปินไป
แวนตายเข้ามาโดนติกูตายเฉย แตก
ดิต่อหน้าต่อตา
ธรรมดาที่ไหนอะตัวตัวนี้
หาย
โดนรอด้วยโดนโดน
ครับผมว่าไงครับ
ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง
อืมอืม
ยิงแม่ง
เกินไป
รอดีกูได้เว้ย
เออเออเอาเอาไปเถอะเออ ถ้าจะขนาดนี้ก็เอาไปเถอะ
แรงเกินเหตุ
จริง
อ่ะ ตีเถอะ
จบแล้ว
เออ
เล่นด้วยได้มุ้ย
ครับครับมาเลยครับ
เอามามามา ทิ้งคาถามาถือปืนแล้วนะเพื่อน ไอช็อตเมื่อกี้กูเกือบโยแล้วแม่งอยู่สี่ตัวกูโดนฮุกรอดเฉย
มึงโยนไปทั้งสี่เลย ลาพระจันทร์